เมื่อเด็กธรรมดาที่บังเอิญได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนสอนแม่มด แต่ต่อมาเธอก็ได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนของตระกูลแม่มดที่ยิ่งใหญ่ เรื่องราวจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป เชิญไปรับชมกันเลยครับกับ The Worst Witch โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย หลังจากที่มิลเดรดได้กลับมาจากบ้านของอีซี่ ในสัปดาห์นี้ก็ถึงเวลาแล้วที่การแข่งขันชิงประธานนักเรียนรอบสุดท้ายจะได้เริ่มขึ้น แต่ทว่าในขณะเดียวกัน ครูเดซี่ก็ต้องเตรียมเก็บของเพื่อจะไปจากโรงเรียนนี้ พวกซีบิลที่ต่างเป็นห่วงจึงคิดจะหาวิธีทำให้ครูเดซี่หายเศร้า ซึ่งฟิเนลล่าก็บอกให้ทุกคนปรุงน้ำยาแห่งความสุขขึ้นมา แล้วเอามันไปใช้กับครูเดซี่เพื่อทำให้เขามีความสุขมากขึ้น จากนั้นพอถึงเวลาที่อีเทลต้องออกไปโชว์ แคลริสก็ได้แอบเสกน้ำยาใส่ครูเดซี่ จนตอนนี้เขาเริ่มมีรอยยิ้มออกมาแล้ว ส่วนอีเทลที่อยู่บนเวทีก็ได้เสกสายรุ้งที่เป็นคาถาใหม่ของเธอให้ลอยผ่านทุกคนไป ทุกคนจึงต่างพากันชื่นชอบ และคิดว่าเป็นคาถาที่มีความสร้างสรรค์ดี แต่ว่าพอมาถึงตาของมิลเดดพอขึ้นไปแสดงมิลเดดก็ขอยืมแว่นตาของครูแคคเกิลแล้วเอามาทำลายเพื่อจะใช้คาถาของเธอซ่อมมันกลับคืนให้ ครูฮาร์ดบูมที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าทำให้ของดีต้องเสียเปล่าแท้ๆเลย เพราะการที่จะสร้างคาถาที่มีความแม่นยำสูง จนสามารถซ่อมของที่ถูกทำลายไปได้นั้นมันยากมากมิลเดดจึงบอกว่าถึงมันจะยากแค่ไหน แต่ก็ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ว่าแล้วมิลเดดก็เอาเศษแว่นตาของครูแคคเกิลใส่ลงไปในหม้อ แล้วร่ายคาถาที่เธอคิดค้นขึ้นมาให้มันกลับมาประกอบกันอีกครั้ง ซึ่งพอทุกคนได้เห็นก็ต่างพากันตะลึงในความสามารถของมิลเดดครูแคคเกิลจึงตัดสินให้มิลเดดได้เป็นผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้ และได้เป็นประธานนักเรียนคนต่อไป แต่ว่าพอมิลเดดเอาแว่นตาคืนให้ครูแคคเกิลกลับไปใส่ จู่ๆร่างของครูแคคเกิลก็แตกละเอียดกลายเป็นเศษแก้ว ครูฮาร์ดบูมจึงบอกให้มิลเดดรีบย้อนคาถาของเธอคืน แต่ไม่ว่าจะทำยังไงมิลเดดก็ไม่สามารถเสกให้ครูแคคเกิลกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ครูดิวจึงไล่ให้เด็กทุกคนออกไปกันก่อน แล้วครูฮาร์ดบูมก็ลองใช้พลังของเธอคืนชีพครูแคคเกิลดู และแม้แต่พลังของครูฮาร์ดบูมเองก็ยังใช้ไม่ได้ผล ตอนนี้ครูแคคเกิลไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว ในระหว่างนั้นเฟลิซิตี้ก็เดินเข้ามาหา และกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่อีเทลก็หันไปด่ามิลเดดว่านี่เป็นความผิดของเธอ แล้วอีเทลก็พาฟลีตออกจากห้องโถงไปด้วยความโมโห จากนั้นครูฮาร์ดบูมก็บอกกับมิลเดดว่าสิ่งที่เธอก่อขึ้นในครั้งนี้มันเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่สุด ดังนั้นเธอจะต้องถูกลงโทษ ด้วยการส่งตัวไปที่โรงเรียนราชทัณฑ์เวิร์มวูด แล้วครูฮาร์ดบูมก็เสกให้มิลเดดหายตัวไปที่นั่น ซึ่งพอไปถึงมิลเดดก็ได้เจอกับเด็กคนอื่นๆที่เคยทำผิด และถูกส่งมาที่นี่เหมือนกับเธอพอเด็กพวกนั้นเห็นว่ามิลเดดกำลังติดตาประธานนักเรียนอยู่ พวกเขาก็พากันเข้ามาหา บอกว่าที่นี่ไม่มีใครชอบประธานนักเรียน จึงสั่งให้มิลเดดถอดตานั้นออก ส่วนทางฝั่งของมอสหลังจากที่มิลเดดถูกส่งตัวไปแล้ว เธอก็ลองเปิดวิดีโอที่ถ่ายไว้ก่อนจะเกิดเหตุ เพราะคิดว่าคนที่ทำครูแคคเกิลไม่น่าจะใช่ฝีมือของมิลเดดซึ่งมอสก็เห็นว่าเวทมนต์มันได้เกิดขึ้น ก่อนที่มิลเดดจะร่ายคาถาด้วยซ้ำ เธอจึงเชื่อว่ามันจะต้องมีคนแอบร่ายคาถาใส่ลงไปก่อน เพื่อทำให้เหมือนว่ามันเกิดจากฝีมือของมิลเดดและมันก็ไม่น่าจะใช่ฝีมือของอีเทล เพราะตอนนั้นอีเทลยังนั่งดูอยู่โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย มอสจึงลองเอาเรื่องนี้ไปบอกให้ครูฮาร์ดบูม แต่ครูฮาร์ดบูมก็ไม่ยอมรับฟังสิ่งที่มอสพูด เพราะคิดว่ามิลเดดนั่นแหละที่เป็นคนทำ ตัดภาพกลับมาที่เวิร์มวูด มิลเดดได้เข้าไปหาเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าคามิล่า เพื่อจะสอบถามว่าที่นี่ได้สอนเรื่องเวทมนต์หรือเปล่า คามิล่าก็บอกว่าสิ่งที่เธอได้เรียนมีแค่การทำขวดยา เก็บส่วนผสม และล้างหม้อเท่านั้น เพื่อให้แม่มดคนอื่นเขาได้ใช้กัน และเธอก็ยังเล่าสาเหตุที่ถูกส่งมาที่นี่ ว่าเมื่อก่อนเธอเคยคิดว่าเวทมนต์ใช้ทำอะไรก็ได้ เธอเลยแอบเสกผ้าคลุมปาร์ตี้ของน้องสาวออกมาจากตู้เพื่อจะเอามันไปใช้ แต่น้องสาวของเธอก็โกรธมาก จนยอมฉีกผ้าคลุมนั้นทิ้ง เธอก็เลยเปลี่ยนให้น้องสาวกลายเป็นต้นกระบองเพชร และโอกาสในการย้อนคาถาก็มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าทำพลาดมันจะทำให้น้องของเธอกลายเป็นแบบนี้ตลอดกาล เธอเลยไม่กล้าที่จะลองย้อนคาถาดูแม้แต่ครั้งเดียว แถมครูสปินเตอร์ที่เป็นคนดูแลโรงเรียนนี้ก็โหดมาก นางจะไม่ยอมให้ใครได้ใช้เวทมนต์เด็ดขาด จากนั้นพอมิลเดรดได้กลับเข้าไปในห้องนอน เธอก็เจอกับเจ้าแท็บบี้ที่มันแอบเข้ามาอยู่ในกระเป๋าทำให้ติดมาที่โรงเรียนนี้กับเธอด้วย คามิล่าจึงบอกว่าอย่าให้สปินเตอร์เห็นมันเด็ดขาด เพราะที่โรงเรียนแห่งนี้ห้ามไม่ให้มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจ และในทันใดนั้นครูสปินเตอร์ก็ได้เข้ามาตรวจดูความเรียบร้อย ซึ่งเธอก็เห็นว่าคามิล่าแอบเอาต้นไม้เข้ามาไว้ในห้อง จึงบอกว่าฉันเคยพูดไว้หลายครั้งแล้ว ว่าให้เอามันไปไว้ในห้องเรือนกระจก ทำไมอย่างนั้นมันจะเข้าไปอยู่ในห้องของฉันเอง และพอคามิล่าบอกว่าไม่ได้ ครูสปินเตอร์จึงโมโหที่คามิล่ากล้าเถียง เธอจึงสั่งให้คามิล่าเข้าไปในห้องแห่งความคันที่ไม่สามารถเกาได้ เพื่อเป็นการลงโทษที่บังอาจกล้าเถียงกับเธอ ซึ่งพอคามิล่าเข้าไปในนั้น เธอก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เพราะไม่ว่าจะเกายังไงอาการคันก็ไม่มีวันหายไป สปินเตอร์จึงเตือนให้มิลเดรดได้รู้ว่าถ้าหากเข้าไปในห้องนั้นแล้วหนึ่งวินาทีที่นั่นจะรู้สึกเหมือนหนึ่งชั่วโมง ส่วนหนึ่งนาทีจะนานเหมือนหนึ่งวัน และหนึ่งชั่วโมงจะรู้สึกเหมือนหนึ่งสัปดาห์ ถ้าไม่อยากเข้าไปในนั้นก็ให้ทำตัวดีๆไว้ ส่วนทางฝั่งของครูเดซี่ที่กำลังถูกคาถาแห่งความสุขทำให้เขาอารมณ์ดีอยู่คนเดียว ทั้งที่คนอื่นกำลังเศร้าที่เสียครูแคโก้ไป พวกแคริสจึงพยายามจะปรุงยาย้อนคาถา เพื่อทำให้ครูเดซี่ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเครื่องปรุงยามันก็ดันเกิดความผิดพลาดทำให้แคริสไม่สามารถสร้างน้ำยาขึ้นมาได้ และในระหว่างที่ทุกคนกำลังช่วยกันแก้ไขปัญหากันอยู่นั้น พอหันกลับไปอีกทีครูเดซี่ก็หายตัวไปซะแล้ว ซึ่งครูเดซี่ได้เข้าไปป่วนในห้องครัว และทำท่าทีสนุกสนานอยู่เพียงคนเดียว พวกซีบิลจึงรีบพากันตามไปหา แล้วนำตัวออกไปจากห้องครัวก่อนที่คนอื่นจะรู้ความจริง จากนั้นอสุราที่อยู่ในห้องครัวก็เกิดสงสัยขึ้นมา ว่าเฟลิซิตี้นั้นเป็นผู้ช่วยของอีเทล แต่ตอนที่อีเทลกับมิลเดดแข่งขันกันในรอบสุดท้าย เฟลิซิตี้ไม่ได้อยู่ในห้องโถงกับคนอื่นๆด้วย ทั้งที่มอสที่เป็นผู้ช่วยของมิลเดดยังอยู่ด้วยเลย ในขณะเดียวกันทางฝั่งของมิลเดดที่กำลังเล่าความผิดของเธอให้แท็บบี้ฟัง ในทันใดนั้นมอสก็ได้เข้ามาหา บอกว่ามิลเดดไม่ได้เป็นคนผิด และเธอมาที่นี่เพื่อจะพามิลเดดหนีออกไป แต่มิลเดดก็บอกว่าเธอไม่มีทางหนีพ้น เพราะที่นี่ห้ามไม่ให้ใช้คาถา และไม้กวาดก็ถูกยึดเอาไว้ มอสจึงบอกว่าเธอวางแผนเอาไว้ก่อนที่จะเข้ามาแล้ว ว่าทางไหนที่สามารถหนีออกไปได้บ้าง ที่เหลือตอนนี้ก็แค่ต้องรู้ก่อนว่ามีผู้คุมเฝ้าอยู่ตรงไหน ในทันใดนั้นคามิล่าที่ถูกส่งไปห้องแห่งความคันก็ได้กลับออกมาบอกว่าเธอถูกสปินเตอร์ลงโทษตั้งเดือนหนึ่งมอสจึงคิดจะให้คามิล่าเป็นคนช่วยในการพามิลเดดหลบหนีพร้อมกับยื่นข้อเสนอไปว่าถ้าพวกเธอสามารถหนีออกไปได้มอสจะเอาเรื่องโหดร้ายในโรงเรียนนี้ไปฟ้องหัวหน้าพ่อมดแล้วให้เขาสั่งปิดที่นี่ทิ้งคามิล่าจึงตกลงที่จะช่วยทั้งสองคนแล้วเริ่มวางแผนเพื่อหาทางหลบหนีส่วนที่วิทยาลัยแคคเกิลในตอนนี้ในขณะที่ครูฮาร์ดบูมเข้าไปหาครูเดซี่เพื่อจะขอคุยด้วยแต่ว่าครูเดซี่ก็ดันไปขอเต้นกับครูฮาร์ดบูมทั้งที่ตอนนี้ครูฮาร์ดบูมกำลังเสียใจอยู่ซึ่งในระหว่างนั้นแคลิสก็หาทางปรุงน้ำยาย้อนคาถาขึ้นมาได้พอดีจึงใช้น้ำยานั้นเสกให้ครูเดซี่กลับมาเป็นปกติพอครูเดซี่ได้สติขึ้นมาเขาก็พยายามจะขอโทษครูฮาร์ดบูมเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ครูฮาร์ดบูมก็โมโหมากและไม่ยอมรับฟังเหตุผลอีกต่อไปแล้วจึงบอกว่าเธอจะเขียนรายงานไปหาหัวหน้าพ่อมดเพื่อไม่ให้ครูเดซี่ได้ทำงานในโรงเรียนแม่มดอีกต่อไปแล้วภาพก็ตัดมาที่เวิร์มวูดหลังจากที่พวกมิลเดดได้วางแผนกันไว้เสร็จทั้งสามคนก็พากันแอบเข้าไปในห้องของสปินเตอร์เพื่อจะเอาต้นกระบองเพชรน้องสาวของคามิล่าหนีไปด้วยซึ่งพอได้มันมาแล้วพวกเธอก็คิดจะพากันกลับออกไปแต่ว่าสปินเตอร์ก็ดันเข้ามาในห้องซะก่อนและได้กลิ่นของสิ่งมีชีวิตกำลังอยู่ในห้องนี้ในทันใดนั้นจู่ๆเจ้าแท็บบี้มันก็ได้วิ่งออกมาพอสปินเตอร์เห็นเข้าจึงไล่ตามมันออกไปข้างนอกและตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่สามนาทีเท่านั้นในการหนีมิลเดดจึงบอกว่าเธอจะไม่ยอมทิ้งแท็บบี้ไว้เลยบอกให้มอสทำตามแผนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันที่ทางออกจากนั้นมิลเดดก็รีบออกไปตามหาแท็บบี้ส่วนมอสกับคามิล่าก็พากันไปที่ห้องเก็บไม้กวาดเพื่อจะขโมยมันใช้หนีไปแต่ทว่าพอทั้งสองคนได้ไม้กวาดมาแล้วจู่ๆสัญญาณเตือนทั้งโรงเรียนก็ได้ดังขึ้นเพราะพวกนั้นรู้แล้วว่าคามิล่ากับมิลเดดกำลังโดดเรียนซึ่งระหว่างนั้นมิลเดดก็ได้กลับเข้าไปในห้องนอนและในที่สุดเธอก็เจอกับเจ้าแท็บบี้ที่มันหนีกลับมาได้แต่ว่าสปินเตอร์ก็ดันมาเจอกับมิลเดดเข้าซะก่อนจึงคิดจะลงโทษด้วยการส่งเข้าไปในห้องแห่งความคันนานสามเดือนในทันใดนั้นพวกเด็กคนอื่นก็พากันตามเข้ามาแล้วช่วยกันจับตัวสปินเตอร์ใส่เข้าไปในห้องนั้นแทนส่วนทางฝั่งของเฟลิซิตี้ในขณะที่กำลังนั่งอยู่ในป่าเพียงคนเดียวจู่ๆอาซูล่ากับอีซี่ก็พากันเข้ามาหาแล้วถามว่าทำไมตอนนั้นเฟลิซิตี้ไม่อยู่ในห้องโถงกับคนอื่นๆฟลีตก็บอกว่าตอนนั้นเธอคุยกับแม่ของอีเทลผ่านกระจกวิเศษอยู่เพราะคุณนายฮอลโลกังวลเกี่ยวกับเรื่องการแข่งมากกว่าอีเทลซะอีกจากนั้นเฟลิซิตี้ก็กลับเข้าไปหาอีเทลบอกว่าตอนนี้อาซูล่ากับอีซี่เริ่มสงสัยเธอแล้วซึ่งแท้ที่จริงแล้วเรื่องทั้งหมดมันก็คือฝีมือของเฟลิซิตี้เองเพราะอีเทลสั่งให้ทำเพื่อจะให้มิลเดดแพ้ในการแข่งแต่ว่ามันควรจะแค่ทำลายคาถาของมิลเดดเฉยๆแต่ว่ามันกลับได้ทำลายครูแคคเกิลไปด้วยและตอนนี้ทั้งสองก็ไม่รู้จะทำยังไงกันต่อฟลีตจึงบอกว่าเธอจะออกไปสารภาพกับครูฮาร์ดบูมก่อนที่ครูจะไปได้ยินเรื่องนี้จากคนอื่นมาแทนแต่อีเทลก็ห้ามไม่ให้ฟลีตไปบอกว่าเดี๋ยวเธอจะเป็นคนไปบอกแทนให้เองแล้วภาพก็ตัดมาที่เวิร์มวูดหลังจากที่มอสกับคาเมล่าได้เตรียมทุกอย่างไว้เสร็จหมดแล้วในที่สุดมิลเดดก็ได้กลับมาหาทั้งสองคนและกำลังจะหนีออกไปจากที่นั่นแต่คาเมล่าก็บอกว่าจะต้องมีคนคอยหยุดผู้คุมไว้ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะตามไปอีกเธอจึงจะเป็นคนอาสาหยุดให้เองแล้วให้มอสกับมิลเดดรีบพากันหนีไป จากนั้นคามิล่าก็รวบรวมความกล้า แล้วตัดสินใจใช้เวทมนต์ของเธอเพื่อย้อนคาถาใส่ต้นกระบองเพชรทำให้ในที่สุดน้องสาวของคามิล่าก็ได้กลับมาเป็นคนอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของอีเทล เธอได้เข้าไปในห้องของครูแคคเกิลแล้วพูดขอโทษกับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เธอเพียงแค่อยากจะเป็นประธานนักเรียนเท่านั้น แต่ทันใดนั้นเสียงของอากาธาก็ดังออกมาจากภาพ บอกว่าไม่ต้องเสียใจไป เพราะทั้งหมดนี้มันอยู่ในแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อากาธาจึงบอกให้อีเทลปลดปล่อยเธอออกจากภาพ แล้วเดี๋ยวเธอจะแก้ไขเรื่องทุกอย่างให้เอง พร้อมกับจะทำให้อีเทลได้เป็นประธานนักเรียนด้วย อีเทลจึงยอมทำตามสิ่งที่อากาธาบอก โดยการปลดปล่อยอากาธาออกมาสู่โลกภายนอกอีกครั้ง